สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ผมนายประยูร ลิมะหุตะเสรณี วันนี้จะนำท่านมา ศึกษาพระธรรม หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สอง ข้อที่ยี่สิบหก จนถึงข้อที่สามสิบห้าครับ
หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สองข้อยี่สิบหกถึงสามสิบห้า
ส่วนอาบียาธาปุโรหิตนั้น พระราชารับสั่งว่า จงไปอยู่ที่อานาโทธ ไปสู่ไร่นาของเจ้าเพราะเจ้าสมควรตาย แต่ในเวลานี้เราจะไม่ประหารเจ้า เพราะว่าเจ้าหามหีบของพระยาเวห์องค์เจ้านาย ไปข้างหน้าดาวิดพระราชบิดาของเรา และเพราะเจ้าได้ร่วมทุกข์กับพระราชบิดาของเรา ซาโลมอนจึงทรงขับไล่อาบียาธาเสียจากหน้าที่ปุโรหิตของพระยาเวห์ ดังนั้นทำให้สำเร็จตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์ตรัสเกี่ยวกับเชื้อสายของเอลีที่เมืองชิโล เมื่อข่าวนี้ไปถึงโยอาบ เพราะแม้โยอาบไม่ได้เข้าข้างอับซาโลม แต่ท่านได้เข้าข้างอาโดนียา โยอาบก็หนีไปที่เต็นท์ของพระยาเวห์และจับเชิงงอนแท่นบูชาไว้ เมื่อมีคนไปกราบทูลพระราชาซาโลมอนว่า โยอาบได้หนีไปยังเต็นท์ของพระยาเวห์และนี่แน่เขาอยู่ข้างแท่นบูชานั้น ซาโลมอนตรัสสั่งเบนายาบุตรเยโฮยาดาว่า จงไปประหารเขาเสีย เบนายาก็มายังเต็นท์ของพระยาเวห์พูดกับท่านว่า พระราชามีรับสั่งว่า จงออกมาเถิด ท่านตอบว่า ไม่ออก ข้าจะตายที่นี่ แล้วเบนายาก็นำความไปกราบทูลพระราชาอีกว่า โยอาบพูดอย่างนี้ และเขาตอบข้าพระบาทอย่างนี้ พระราชาตรัสตอบเขาว่า จงทำตามที่เขาบอก จงประหารเขาเสีย และฝังเขาไว้ ทั้งนี้จะได้เอาโทษของความผิดซึ่งโยอาบได้ฆ่าคนที่ไม่มีความผิดนั้นไปเสียจากเรา และจากเชื้อสายพระราชบิดาของเรา พระยาเวห์ทรงนำโลหิตของเขากลับมาตกบนศีรษะของเขาเอง เพราะว่าเขาได้โจมตีและฆ่าชายสองคนที่ชอบธรรมกว่า และดีกว่าตัวเขาด้วยดาบ โดยที่ดาวิดพระราชบิดาของเราไม่ทรงทราบ คืออับเนอร์บุตรเนอร์ผู้บัญชาการกองทัพของอิสราเอล และอามาสาบุตรเยเธอร์ผู้บัญชาการกองทัพของยูดาห์ดังนั้นที่เขาทั้งสองต้องตายนั้นโยอาบและพงศ์พันธุ์ของเขาต้องรับผิดชอบเป็นนิจแต่ส่วนดาวิดและพงศ์พันธุ์ของพระองค์และราชวงศ์ของพระองค์และราชบัลลังก์ของพระองค์จะมีสวัสดิภาพจากพระยาเวห์อยู่เป็นนิจแล้วเบนายาบุตรเยโฮยาดาก็ขึ้นไปประหารชีวิตเขาเสียและฝังเขาไว้ในบ้านของเขาเองซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารพระราชาได้ทรงแต่งตั้งเบนายาบุตรเยโฮยาดาให้บัญชาการกองทัพแทนโยอาบและพระราชาก็ทรงแต่งตั้งสาโดกเป็นปุโรหิตแทนที่อาบียาธา
เนื้อหาจากพระธรรมที่เราจะศึกษากันในวันนี้ จะแบ่งเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่งเกี่ยวข้องกับ การปลด อาบียาธา ปุโรหิต จอมประจบสอพลอ นะฮะ แล้วก็ ซึ่งอยู่ในข้อที่ยี่สิบหกจนถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดสองข้อนี้ ส่วน ข้อที่ยี่สิบแปด ไปจนถึงข้อที่สามสิบห้า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ โซโลมอน ใช้สติปัญญา ในการ จัดการ กับโยอาบ อ่ะเรามาดูด้วยกันนะครับ ข้อยี่สิบหกส่วนอาบียาธาปุโรหิตนั้น พระราชารับสั่งว่าพระราชาก็คือโซโลมอนนะฮะ จงไปอยู่ที่อานาโทษ ไปสู่ไร่นาของเจ้า เพราะเจ้าควรที่จะตาย แต่ในเวลานี้เราจะไม่ประหารชีวิตเจ้า เพราะว่าเจ้า หามหีบของพระเยโฮวา พระเจ้าไปข้างหน้าดาวิดพระราชบิดาของเรา และเพราะเจ้าได้เข้าส่วนในบรรดาความทุกข์ใจ ราชบิดาของเรา โซโลมอนจึงทรงขับไล่อาบียาธาเสียจากหน้าที่ปุโรหิต ของพระเจ้า กระทำให้สำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งพระองค์ตรัสเกี่ยวกับเชื้อสายของเอลีที่เมืองชิโล ก็แปลความว่า โซโลมอนฉลาด พอที่จะไม่ฆ่า อาบียาธา เพราะว่าอาบียาธาไม่เป็นภัยอีกแล้ว แต่ปลดออกจาก หน้าที่รับผิดชอบในฐานะที่เป็นปุโรหิตแล้วก็ ไล่ไปทำไร่ไถนาเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง นะครับ ส่วนโยอาบ ดูว่าโซโลมอน ใช้สติปัญญา จัดการกับโยอาบอย่างไรพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อข่าวนี้ทราบไปถึงโยอาบ เพราะแม้ว่าโยอาบมิได้สนับสนุนอับชาโลม ท่านได้สนับสนุนอาโดนียา โยอาบก็หนีไปที่เต็นท์ของพระเจ้าและจับเชิงงอนแท่นบูชาไว้ เห็นไหม โยอาบทำอย่างเดียวกับ อาโดนียาเลย คือรู้ว่า เมื่อมาถึงอย่างนี้แล้ว สำหรับตัวเองโยอาบรู้เลย ความตายมาถึงแน่นอนละ ก็ไปจับที่เชิงงอนแท่นบูชาไว้ พระคัมภีร์พูดต่อไปว่าเมื่อมีคนไปกราบทูลพระราชาโซโลมอนว่า โยอาบได้หนีไปที่เต็นท์ของพระเจ้า และดูเถิดเขาอยู่ ข้างแท่นบูชานั้น โซโลมอนรับสั่งเบไนยาบุตรเยโฮยาดาตรัสว่าจงไปประหารชีวิตเขาซะ เบไนยาก็มายังเต็นท์ของพระเจ้าพูดกับท่านว่า พระราชามีรับสั่งว่าจงออกมาเถิด ท่านตอบว่า ไม่ออก ข้าจะตายที่นี่ แล้วเบไนยาก็นำความไปกราบทูลพระราชาอีกว่า โยอาบพูดอย่างนี้ และเขาตอบข้าพระบาทอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่โยอาบ ทำพอเบไนยาไปถึง เบไนยาไม่ฆ่าอยู่แล้ว ที่แท่นบูชาตรงนั้นนะครับเพราะปกตินั่นคือ เขตที่ห้ามมีการฆ่ากัน แต่โยอาบก็ บอกว่าไม่ออกไปอ่ะ คือเบไนยาบอกให้โยอาบออกไปเพื่อจะได้ฆ่าเขาได้ แต่โยอาบไม่เพราะรู้ว่าออกไปก็คือถูกฆ่าก็บอกคล้ายๆท้าทายว่าแน่จริงมาฆ่า ข้างในนี้สิ ข้าจะตายที่นี่นี่คือสำนวนของพระคัมภีร์ เบไนยาก็เลยไปบอกกับโซโลมอนบอกว่าโยอาบพูดอย่างนี้ดูว่ากษัตริย์โซโลมอนพูดยังไงข้อสามสิบเอ็ด พระราชาตรัสตอบเขาว่า จงกระทำตามที่เขาบอก จงประหารเขาเสียและฝังเขาไว้ ทั้งนี้จะได้เอาโทษของความผิด ซึ่งโยอาบได้กระทำให้เขาตายด้วยไร้เหตุผล สมควรนั้นไปเสียจากเราและจากเชื้อสายของบิดาของเรา พระเจ้าทรงนำการกระทำอันนองเลือดของเขากลับมาตกบนศีรษะของเขาเอง เพราะว่าเขาได้โจมตีและฆ่าชายสองคนที่ชอบธรรม และดีกว่าตัวเขาด้วยดาบโดยที่ดาวิดพระราชบิดาของเราหาได้ทรงทราบไม่ คืออับเนอร์บุตรเนอร์กับผู้บัญชาการของกองทัพอิสราเอลและอามาสาบุตรเยเธอร์ผู้บัญชาการกองทัพของยูดาห์ ดังนั้นที่เขาทั้งสองต้องตายนั้นโยอาบและพงศ์พันธุ์ของเขาต้องรับผิดชอบเป็นนิจ แต่ส่วนดาวิดและพงศ์พันธุ์ของพระองค์และราชวงศ์ของพระองค์และราชบัลลังก์ของพระองค์ก็จะมีสวัสดิภาพจากพระเจ้าอยู่เป็นนิจ แล้วเบไนยาบุตรเยโฮยาดาก็ขึ้นไปประหารชีวิตเขาเสีย และฝังเขาไว้ในบ้านของเขาเองซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พระราชาได้ทรงแต่งตั้งเบไนยาบุตรเยโฮยาดาเหนือกองทัพแทนโยอาบ และพระราชาก็ทรงแต่งตั้งสาโดกผู้เป็นปุโรหิตไว้ในตำแหน่งของอาบียาธา พอคำพูดของโยอาบพูดอย่างนี้ก็ถือว่าจบละ ซาโลมอนก็เลยบอกอ้าว ทำตามที่เขาพูด จึงไม่ใช่หมายความว่า เราไปทำอย่างนั้นเพราะว่า เรา ไปฝ่าฝืนกฎกติกาหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเป็นเพราะเขาเองดังนั้นเบไนยาก็เลยฆ่าโยอาบตายและการที่เขาฆ่าโยอาบตายนั้นเป็นการปลด ภาระรับผิดชอบต่อความตายของแม่ทัพสองคน ที่อยู่ในกองทัพของดาวิด เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาโยอาบฆ่าแม่ทัพสองคนนี้โดยอาศัย ตำแหน่งหน้าที่ที่ดาวิดแต่งตั้งให้ทำให้คนเข้าใจผิดว่าดาวิดเป็นคนสั่งให้ฆ่าสองคนนี้ แต่ความจริงไม่ใช่ ดังนั้นซาโลมอนก็เลย แก้ ปัญหาตรงนี้ความผิดก็ตกกลับมาที่โยอาบ นะครับในบริบทอย่างนี้ เราต้องเรียนรู้จักที่จะกำจัดจริงๆในสิ่งที่ไม่ดี และ อย่าไปอาลุ่มอล่วย กับเรื่องไม่ดีทั้งหลาย คนที่ไม่ดีปลีกตัวออกจากเขา มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่ผมอยากจะอ่านเสริมในเรื่องนี้นะครับ ในบริบทของเราคงไม่ได้หมายถึงไปฆ่าใครนะครับในบริบทของเราก็หมายความว่าให้เราปลีกตัวออกจากเขา ผมอยากจะอ่านพระคัมภีร์ข้อหนึ่งในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่หนึ่งร้อยสิบห้า มีเนื้อความที่โอ้น่าประทับใจนะครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับมีเนื้อความอย่างนี้ แน่ เจ้าคนทำชั่ว ไปเสียจากข้า เพื่อข้าจะรักษาพระบัญญัติพระเจ้า พระบัญญัติของพระเจ้าของข้า แปลความว่าพระคัมภีร์ข้อนี้ ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์ข้อนี้เปิดเผยให้เห็นว่าการไปคลุกคลีอยู่กับคนทำชั่ว มันไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นดังนั้นเราต้องไล่มันไป เราคงไม่ได้ไปฆ่าเขาละนะแต่เราต้องไล่มันไปแน่เจ้าคนทำชั่วไปเสียจากข้า เพื่อข้าจะรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าของข้า ก็แปลความว่าถ้ามันไม่ไป จากเราเราก็ทำไม ไปจากมันซิ วันนี้เพื่อนมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา คนที่อยู่รอบข้างมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา ดังนั้นขออย่าให้เราเสียเวลาคลุกคลีกับคนที่ไร้สาระเหล่านั้นเลยนะครับ ไปคลุกคลีอยู่กับคนของพระเจ้าคลุกคลีอยู่กับคนที่ดีถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้วพวกนั้นเขาจะเมื่อไหร่จะได้กลับใจใหม่ แยกเป็นคนละประเด็นนะครับถ้าคนเหล่านั้นอยากจะกลับใจใหม่ต้องการพระเจ้าจริงๆอันนั้นหมายความว่าเราไม่ได้ปฏิเสธเขาอยู่แล้วเราเข้าไปหาเขาเลยและพร้อมที่จะนำเขาอธิษฐานอธิบายเรื่องพระเจ้าให้เขาฟังแต่ถ้าไปคลุกคลีตีโมงด้วยอันนั้นไม่ถูกละ แน่เจ้าคนทำชั่ว ไปเสียจากข้าเพื่อข้าจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าของข้า โยอาบ ถูกกำจัดเพราะว่าการกำจัดโยอาบก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของกษัตริย์โซโลมอนสามารถดำเนินไปตามแนวทางที่ คุณพ่อดาวิดได้ทรงกำชับเอาไว้ ดังนั้น ยังคงยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเสียเวลา มากๆครับที่เราจะไปคลุกคลีกับคนชั่วโดยไม่ได้อะไรเกิดขึ้น ไปจากเขาซะ หรือไม่งั้นก็ไล่เขาไปจากเรา